ภาพลูกค้ามายืนรอเมื่อถึงเวลาเปิด เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งของร้านพลังบุญ ร้านค้าปลีกที่ขายของจำเป็นในชีวิต เลือกสรรของดีปลอดภัยต่อสุขภาพ มองป้ายราคาก็เห็นความจริงใจ เพราะบอกทั้งต้นทุนและราคาขายให้ลูกค้าได้รู้
วันนี้ก็มาซื้อของใช้พวกฟองเต้าหู้แล้วก็ยาสระผมเพราะว่าใช้ประจำอะค่ะคือใช้แล้วดีอะแล้วราคาก็ถูกใจ
มันยุติธรรม
คุณภาพดีราคาถูก
พอใจมากค่ะ
ที่สร้างความเชื่อมั่นเช่นนี้ได้ เพราะมีสินค้าคุณภาพที่เกิดจากการทำงานร่วมกับผู้ผลิตอย่างใกล้ชิด ดูแลทั้งวัตถุดิบที่ปลอดภัย การผลิตที่สะอาดถูกสุขอนามัย ลงไปช่วยเสริมความรู้สร้างความเข้าใจพร้อมกับให้กำลังใจ นี่คือกระบวนการพัฒนาคุณภาพสินค้าของพลังบุญ พร้อมไปกับพัฒนาเครือข่ายผู้ผลิตในฐานะเพื่อนมิตรหุ้นส่วนบุญที่จับมือเดินไปด้วยกัน
ขายถูกไม่ฉวยโอกาส ขยันอุตสาหะประณีตประหยัดซื่อสัตย์เสียสละ ก็คือเหมือนกับว่าให้พวกเราเนี่ยคนที่มาทำงานเนี่ยปฏิบัติธรรมนะคะส่วนเรื่องของการขายเนี่ยก็เป็นเรื่องรอง
ก็คือเราจะไม่ขายสินค้าที่ฟุ่มเฟือยแล้วก็ที่เป็นอันตราย ก็เป็นสิ่งที่เราสั่งสมมาเรื่อยๆไงจนลูกค้าทุกวันเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเรา
เพราะความเชื่อมั่นเชื่อใจ การเริ่มนโยบายสิ่งแวดล้อมใหม่ๆจึงเป็นไปได้ด้วยดี ทั้งการเลิกใช้ถุงพลาสติกใส่ของ หรือใช้ขวดรีไซเคิลบรรจุน้ำยาทำความสะอาด ซึ่งมีลูกค้านำขวดเก่ามาบริจาคให้ด้วย
เขาก็รู้ว่าเขาเอามาให้เรา เราก็นำไปใช้ต่อ แล้วเราก็คืนกำไรกลับให้เขาโดยที่ ขายในราคาถูก มันก็เป็นวงจรอย่างเงี้ย
เป็นวงจรธุรกิจที่มุ่งเกื้อกูลชีวิตสังคมและสิ่งแวดล้อม พร้อมๆไปกับการขัดเกลาฝึกฝนตนเอง ให้ลดละ เสียสละและแบ่งปัน ทั้งผู้บริหารและพนักงานทุกคนต่างถือศีลห้าและรับเงินเดือนอัตราเดียวกัน
เขาไม่ต้องเอามากก็ได้ รายได้ของเราก็เจียดไปช่วยเหลือคนที่เขาไม่มีได้น้อยอะไรเงี้ยเขาได้เขาก็มีความสุขใช่ไหม เราได้น้อยเราก็มีความสุข
มันชื่อร้านพลังบุญบุญคืออะไร บุญคือความไม่เห็นแก่ตัว ให้กับสังคม อันนี้คือบุญนะฮะ
คือธุรกิจคุณธรรม บนฐานคิดบุญนิยมที่เติบโตอย่างต่อเนื่องมากว่า 20 ปี แม้จะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจกี่ครั้งก็ไม่ได้รับผลกระทบใดๆ พลังบุญนิยมยังคงยืนท้าทายโลกทุนนิยมด้วยความจริง ความเรียบง่าย ความสุขจากการให้ ด้วยพลังบุญและพลังใจ